มาเล่นเล่นกับพี่เชิญที่แม่มาเล่นและเล่นกับพี่เอาหรือว่าเธอเล่นดีหรือหย่อนไป
เอชา เอชา ชา ชาชาชา น้อยแม่
บอกว่าให้มาเล่นนอกกับพี่พวก
เอาเลยว่าน้องเล่นดีหรืออย่างไร
เราเล่น
บอกว่ามาเจอนะแค่ในคืนนี้ นับว่าโชคดีนี่ก็กระไร บอกมาเจอพวกแกนะกันในคืนนี้บอกมาพบพวกแกกันในคืนนี้งั้นขอหอมสักทีได้ไหม
โอ้โห
เอชา เอชา ชาชาชา
น้อย
น้อยแม่
บอกมาเจอพวกเรานอนในคืนนี้ว่าขอหอมสักทีนะพี่จะให้ไหม
มันจะได้เวลาแล้ว
แบบว่าเขามาขอกันก็มาขอ ว่าขอเราละหนอนนอจะให้เขาไหม
ให้เหอะให้เหอะ
ให้กูเหอะ
ฮะ
มัน
ให้เลยให้เลยให้เลย
นี่
ดึกแล้วดึกแล้ว
ว่าให้ค่าเขาหนอนี่จะให้เขาไหมแต่ว่าเราก็เป็นละหนอว่าคนเพลงให้เราก็ใจนักเลงหนอจะบอกให้
มันต้องอย่างนี้
เฮ้ยเมื่อเขาแบมือขอฉันไม่ให้งอมือคะไม่ให้เขาอ้างว้างหนอว่ากลับไป
ไม่ให้เสียที
บอกว่าฉันจะให้กันก็ละหนาก็นึกว่าให้ทานหมา
เดี๋ยวอะไรนะ
เฮ้ย
ฮะ
ให้
ให้ทานมาไง
ให้ทานหมา
เขาจะคอห้อง
หูไม่ค่อยดีพวกนี้
คอห้องแก
แล้วเอ้ยบอกจะขอมาขอบอกแม่ชมแชลมแล้วพี่จะขอหอมแก้ม
ช้า
หรือยังไง
ช้า
บอกจะขออะไรและฉันจะให้ให้หมดและแยมจะขออะไรและฉันจะให้ให้หมด
ทำไม
เอาหอมแห้งหรือหอมสดจะถอนให้
เฮ้ย